สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว CCP นะครับ หรือว่า Cisco Configuration Protocol นะครับ ตัวนี้นะครับเรียกย่อว่า CCP หรือ Cisco CP ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับเราเตอร์ที่เป็นตระกูลนะครับเราเตอร์ Cisco นะครับ ที่เป็นตระกูลนะครับ ไอ เอส อาร์ Router นะครับ หรือจะเป็น ไอ เอส อาร์ จี ทู ก็ได้นะครับ จี ทู ไอ เอส อาร์ คือ Integrated Service Router นะครับ ก็พวกตระกูล Cisco อ่าแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับพวกนี้นะครับ สองพันแปดร้อย ถ้า ไอ อาร์ จี ทู ก็พวก เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ครับ เอาง่ายๆคือเป็น จี ยู ไอ เป็นกราฟิกในการ config ก็คือสะดวกกับ User ที่ไม่ค่อยถนัดการใช้ Command Cisco นะครับนะครับหน้าตาของตัว CCP เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ Cisco ตัวนี้ครับ Cisco Configuration Protocol เบื้องต้นไปหาดาวน์โหลดจากเว็บ Cisco ก่อนนะครับ ก็ cisco dot com แล้วก็ไป search ตรงซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องมี ซี ซี โอ Cisco ก่อนที่จะดาวน์โหลดได้โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะใช้งานตัวนี้ได้เนี่ย ต้องมีการดาวน์โหลดมาก็ติดตั้งโปรแกรมให้เสร็จก่อน ทีนี้ผมมีข้อแนะนำคือต้องติดต้องติดตั้งพวก Java กับ Flash Player นะครับ แล้วก็ใช้ ไอ อี ที่เวอร์ชัน down มาหน่อยเป็นเวอร์ชัน ไอ อี เก้า ไอ อี สิบ หรือ ไอ อี แปด ก็ได้นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูนะครับ ก่อนที่จะใช้ตัวนี้ได้เนี่ย เราต้องมาเซตที่ตัวเราเตอร์ก่อน ทีนี้ผมมีเราเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเข้าคอนโซลมาแล้ว นะครับ enable ก่อน อ่าเดี๋ยวโชว์เวอร์ชันให้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ผมผมจะเป็นตัว หนึ่งแปดสี่หนึ่ง นะครับเราเตอร์ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง นะครับนะครับ อ่าขอ set hostname นิดนึง นะครับ สมมติ hostname เป็น jodoi Router นะครับ การที่จะให้ตัว CCP เนี่ย connect กับตัว router ได้นะครับ เบื้องต้นเราต้องสร้าง username password ขึ้นมาก่อนนะครับ username ที่นี้ก็ผมให้ตั้งเป็น jodoi ทีนี้การตั้งเนี่ยต้องใส่ privilege เป็น สิบห้า นะครับ แล้วก็ password Cisco นะครับ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง ผมใส่ step ให้นะนะครับ อันที่หนึ่งก็ต้องประกาศ user local นะครับอันที่หนึ่งนะครับ ประกาศ user local โดยแต่ต้องกำหนด privilege เป็น สิบห้า นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ สร้าง user นะครับ add user นะครับ user แล้วก็ password นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ต้องเปิด service เว็บก่อน service เว็บของตัวเราเตอร์ตัวนี้ครับ ผมก็พิมพ์นะครับ ไอ พี นะครับ เอช ที ที พี server ถ้าพิมพ์ตัวนี้คือเปิดแค่เว็บธรรมดาเราสามารถเปิดเว็บ Secure ด้วย ไอ พี เอช ที ที พี นะครับ Secure Server อันนี้หมายว่า เอช ที ที พี เอส ด้วยนะครับ เปิดทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย นี่มันจะมีการ gen key นิดนึง อ่าผมก๊อปให้นะครับ ขั้นตอนที่สอง เดี๋ยวทุกคนได้เอาไปทำได้นะครับ ที่สองนะครับ ก็เปิด service นะครับ เปิด web server นะครับทั้งเว็บ Secure อันนี้เว็บธรรมดา อันนี้เว็บ Secure นะครับ ต่อไปก็เป็นการกำหนดให้มีการ authent authent ก็คืออ่า authentication ก็คือการใส่ user การ connect เข้ามาด้วย user password ที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมก็จะ config ต่อนะครับ ผมก็พิมพ์ ไอ พี เอช ที ที พี นะครับ authentication เป็น local แค่นี้นะ อันนี้ขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับกำหนดให้ login ด้วยโดยใช้ local นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นตัวตัวอื่นก็ได้นะ ตอนนี้เอาแบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็ไปเซตที่ line VTY นะครับ line VTY ผมก็ไป line VTY ศูนย์ สี่ ตรงนี้ก็ตามว่ากำหนดไงก็ได้ ก็ login นะครับ local กำหนดว่าเข้ามาด้วยต้องใส่ user password ทีนี้ต้องกำหนดด้วยว่า transport input เป็นแบบ เอส เอส เอช และ telnet อันนี้หมายความว่าเปิด สอง อย่างนะ การจะรีโมทเข้ามาที่เครื่องนี้นะครับ จะเป็นการ telnet หรือ serial ก็ได้นะครับ ก็คือผ่านได้ สอง ตัวนะครับผมก๊อปให้นะ นี่ขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนที่สี่ เดี๋ยวทุกคนไปดูตาม step ผมเองนะ อีกทีนึงนะครับ นะครับอ่ะทวนนิดนึงนะครับ ตอนนี้สี่ step นะครับ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งสร้าง user password โดยเน้นว่า privilege สิบห้า นะครับ ขั้นตอนที่สองก็เปิด service web ขั้นตอนที่สามก็เปิดการ authent ใน local ขั้นตอนที่สี่ก็ไปเปิดตรง ไอ ที วาย ศูนย์สี่ ให้ login เข้ามานะครับ ได้สองอย่าง Secure กับ Telnet ขั้นตอนสุดท้ายคือการเซต ไอ พี ที่ตัวเราเตอร์ สมมติผมกำหนดผมใช้เป็น interface ที่ก็มีศูนย์ทับศูนย์นะครับ G ศูนย์ทับศูนย์นะครับ นี่เป็น port เท่าไหร่เอ่ยครับ เอาที่ครับ อันนี้เป็น fast fast ศูนย์ทับศูนย์ เลยครับ ใส่ ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดสองห้าสี่แล้วกันนะครับ สองห้าห้าจุดสองห้าห้า no shutdown นะครับ เดี๋ยวมาอัพแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเสียบเสียบสายงานแป๊บนึง แต่ผมก็ไป set set LAN ผมก่อนให้อยู่ใน network เดียวกันครับ เป็น network วงสาม เป็นสาม ผมต้องเป็นสาม สามจุดหนึ่งให้เจอกันนะ จาก พี ซี ping เราเตอร์เจอนะครับ แต่เราเตอร์ ping พี ซี ไม่เจอ ผมไปเปิด firewall นิดนึงนะครับ Windows Firewall แป๊บหนึ่ง ถ้าใคร ติดต่อกันไม่ได้ก็เช็คเรื่อง Windows Firewall นิดนึงนะครับ โอเค ปิด Firewall หนึ่ง อ่าเราเตอร์ ping ใหม่ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาแล้ว ต่อไปเราจะมาทดสอบนะครับ ว่าเข้าโปรแกรมได้จริงไหม เราจะเริ่มมาเข้าที่โปรแกรมนะ นะครับ นี่นะครับ ทีนี้การเข้าโปรแกรมเนี่ย ติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ ให้คลิกขวานี่นะครับ แล้วก็ เลือกใช้โดยแอดมินนะครับ นะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เปิดเข้ามาผมใช้เป็นเวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ ไปโหลดมาดูนะครับ ผมใช้ CCP เวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ ถ้าใครถึงขั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าติดปัญหา อ่า มันจะมีเรื่องของ Java นะครับ กับ Flash Player นะครับ ติดตั้งให้ถูกต้องนะ ตอนนี้ยังจะเปิดจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้ ไอ อี นะครับ อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คนไม่ค่อยนิยมใช้ตัว CCP กันนะครับ แต่ถ้าใช้ก็คือสะดวก จะเหมาะกับ User ที่ไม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 ่เรียกว่าอะไร ไม่มีความชำนาญกับ Command Cisco นะครับ เพราะอย่าง config ยากๆเนี่ย มันต้อง config เยอะมากนะครับ โอเคครับ ผมเปิดหน้าตามาได้แล้ว หน้าตาสวยงาม นะครับ นะครับเนี่ยครับ Cisco Configuration Professional นะครับ อันนี้ต้องใส่ ซี ซี โอ นะ ทุกคนต้องไปสมัครของ Cisco ก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ <laughs> อันนี้นี่ผม config ไปแล้ว อ่าผมจะ add ตัวใหม่นะ นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสามจุดสองห้าสี่นี่คือตัวเราเตอร์เมื่อกี้ user ที่ผมสร้างไว้ jodoi นะครับ password แต่ connect แบบ secure ก็ได้หรือไม่ secure ก็ได้นะครับก็ตามนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ นี่มาแล้วนะครับเอาผมได้ตัวนี้นะ สามสองห้าสี่นะครับ กด discover นะครับ ถ้าติดต่อกันได้นะครับ ตัวนี้จะขึ้น กำลังติดต่อกันอยู่นะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าได้เนี่ยเราจะสามารถดู status ของตัวเราเตอร์ได้ นะครับ ดู status ได้เข้าไป config ได้ รอแป๊บนึงนะครับ ใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวลองดูดิติดต่อกันได้ไหม โอเคครับได้แล้วครับ นี่นะครับ ถ้าได้ขึ้นว่า discover นะครับเรียบร้อยผมลองดู อ่า router status นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นทุกอย่างเลย Cisco หนึ่งแปดสี่หนึ่ง เห็นไหมครับ อ่า มี mem เท่าไหร่นะครับ แฟลชเท่าไหร่นะครับ mem สองร้อยห้าสิบหก นะ ใช้มาหนึ่งร้อยแปดสิบหก เห็นไหมครับ iOS เวอร์ชัน สองจุดสี่ เห็นไหมครับ hostname ตัวนี้ ฟีเจอร์ที่ config ได้มี ไอ พี Firewall วี พี เอ็น ไอ พี เอส เอ็น เอ ที เห็นไหมครับ อันนี้คือ status ดูเบื้องต้นได้ ถ้าจะเข้าไปเข้าไป config นะครับ นะครับ จะมีเมนู config เนี่ย เยอะแยะนะครับ router config ได้นะครับ เนี่ย config ได้หมดเลยนะ ดี เอช ซี พี เอ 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 ซี แอล อ่ะ ให้ดูตัวอย่างบางตัว ดี เอช ซี พี ดี เอช ซี พี pool นะครับ เข้าไปเซตไป add นะครับ ง่ายมาก หรือจะไปเซต เอ ซี แอล ก็ได้ นะครับ จะมี Object นะครับ อันนี้ก็แต่นะ เอ ซี แอล edit อ่า ปุ๊บจะไป add อะไรก็ได้แล้วแต่เราต้องฝึกฝึกใช้นิดนึงนะครับเอาแค่เป็นไอเดียนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ได้ความรู้พอสมควรนะครับ นะครับ ก็อันที่ห้าก็ set ไอ พี นะ ที่ห้าก็ set ไอ พี นะครับ ไอ พี router นะครับห้า step นะครับ โอเคนะครับ คงจะได้ความรู้พอสมควรนะครับ วันนี้นะครับ เกี่ยวกับตัว นะครับ Cisco Configuration Professional นะครับ ทั้งหมด ห้า step โอเคนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร ccna Security by jodoi นะครับ ถ้าสนใจ อ่านมาเรียนกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนเองนั่นแหละ โอเคนะครับ ครับ ไว้พบกันวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ